สวัสดีครับเกษตรนภัส Channel วันนี้ ผมก็จะมานำเสนออาร้านเป็ดย่างนะครับ ชื่อร้านว่า P.Heng Ocha เป็ดย่างนะครับผม เห็นเขาลือกันว่าร้านนี้เป็ดย่างอร่อยมากเลยนะครับ ก็วันนี้เราก็พาท่านมา มาเยี่ยมทางร้านว่าเขามีเมนูอะไรบ้าง เห็นว่าเป็นอ่ามีเกี่ยวกับการเกษตรด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปทักทายกับเจ้าของร้านกันไปเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับ วันนี้ก็มาเยี่ยมร้าน P.Heng Ocha เป็ดย่างนะครับ
ครับผม
อ่าเปิดมาได้กี่เดือนแล้วครับ
เปิดตั้งแต่เดือนวันที่สามมีนานะครับ
อ๋อสามมีนา
สามมีนา
อ่าเห็นว่ามีเกี่ยวกับการเกษตรด้วย
ใช่ครับผม ก็เกษตรก็มีการปลูกต้นไม้ต้นไอ้ต้นไม้เศรษเศรษฐกิจนะครับ ไม้เศรษฐกิจพวกสักทองพยุงยางนาอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ ครับ
สักทองพยุงยางนาแล้วก็จะมีพวกอ่าปลูกข้าว แต่เราทำปลูกเฉพาะไอ้คันนานะครับ
อ๋อ ครับครับ
เราจะทำคันนาให้ใหญ่ขึ้น
ครับ
ทำคันนาใหญ่ขึ้นแล้วเราก็ปลูกต้นไม้ข้างคันนาครับ
งั้นเดี๋ยวขออนุญาตพาไปชมการเกษตรก่อนเนาะ
ครับผม ได้
เดี๋ยวค่อยมาที่ร้าน
ได้ครับ
โอเคครับ
ครับผมครับเมื่อดูดน้ำใต้ดินดูดน้ำใต้ดิน
อ๋อ น้ำน้ำต้นอันนี้ลึกประมาณกี่เมตรครับ
ประมาณอยู่ที่ประมาณสามสิบเมตรครับ
อ๋อสามสิบเมตรเนาะ
ครับผม
ครับผม
เนี่ยเราก็จะดูดลงบ่อน้ำ
อ๋อ
ลงสระนี่แล้วค่อยเอาน้ำไปเลี้ยงต้นไม้
คือคือบ่อนี้ก็คือเป็นบ่อพักน้ำ
ใช่ครับ เป็นบ่อที่อ่าอ่าพ่อตาแม่ยายเขาขุดตั้งแต่
갑자기 내게 나 타 나준 너,
อ๋อครับ
เอาไว้เลี้ยง
난 아무 말 도 할
บ่อนี้มีปลาไหมครับ
มีเยอะแล้วครับ
수가 없었 지.
ตัวนี้บ่อประมาณลึกประมาณสิบเมตร
첫눈에 반 한다 는 이야 기가
เมตรเป็น แล้ว เราก็จะใช้น้ำ
널 보는 순간 이해가 됐어.
ป้อนต้นข้าว
매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나, 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에.
อ๋อนี่ไม้พะยูง
I'm going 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 crazy.
เพราะผมเคยไปทำคลิปเขาจะมีพยุง
I'm going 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 crazy.
ยาง
무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going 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 crazy.
นี่ผมพาท่านมาชมร้านเป็ดย่าง
Yeah.
พามาก็สองอย่างเนาะฤดูเกษตรอันอันนี้คือ
시 간은 계 속 흘 러만 가고 기다리다 지 쳐 그 만 널 놓칠 까 봐.
อันนี้คือยัง อันนี้พยุงยาง อ๋อพยุงทอง
ปลูกแซมตรงเนี้ย
하지만 성급한 나의 고백을 넌 거절할까 두려워 서 매번 야야야야야 불러 널 야야 야야
พื้นที่เท่าไหร่ ไม่ไม่พื้นที่บริเวณนี้
네가 제일 좋아하는 게 뭐냐고 물어본 나. 그런 나를 넌 보며 대답 없이 미소만 짓는데
ที่ว่า
I'm going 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 crazy.
ใหญ่
I'm going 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 crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going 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 crazy.
อันนี้ปลูกระยะ ยังไงครับมันเห็น
Yeah. I'm going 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 crazy. 어쩔 수 없는 걸 널 보면 아무런 일도 할 수 없는 걸. I'm going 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 crazy.
เพราะว่าเรา
오늘은 너에게 내 맘을 고백할게.
อันนี้ไม้สักทอง
내 맘을 받아줘. 영원히 변치 않을 테니.
ตอนนี้มันถูกกฎหมายหมดแล้วครับไม้
อ๋อครับ
I'm going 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 crazy. I'm going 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 crazy.
ลูกค้ามาก็จะได้มาพบบรรยากาศ
무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going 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 crazy.
ส่วนมากเราก็จะมา
Yeah. I'm going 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 crazy.
ขอขอโทษ <laughs> ปอเฮงโอชาเป็ดย่างนะครับ
어쩔 수 없 는 걸 널 보면 I'm going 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 crazy. 내 맘을 받아준
นี่ อันอันนั้นเป็นไม้อะไรครับ
완벽해진 하 루.
ต้นต้นเขาขนาดนี้เลย
สักทองยางนา
อืม
แล้วรวมๆกันแล้วประมาณพันสองร้อยต้นนะครับที่เดินมานะครับ
อ๋อครับ ครับ
ตัวนี้ก็ใช่เดินอันนี้ก็ใช่
อืมครับ
แต่ที่มันสูงที่ใหญ่เนี่ยคือว่าเป็นไม้ที่ว่าเราปลูกละสองปีละ
ครับ
แต่ปีนี้เพิ่งจะมาลงสักทองกับเอ่อ ยางนาแล้วก็พยุง
ครับ
สักทองยางนาจะจะปลูกแค่สามสามไม้
ครับผม
นี่เลย
อืม
ส่วนข้าวนี่ก็เราก็ปลูกแซม ปลูกไอพี่สาวเขาปลูก
อืม ครับ
พี่สาวเขาปลูก ก็จะดูความสวยงามแต่นี่ผมผมชอบต้นไม้
ครับ
ผมก็ปลูกต้นไม้ปลูกพืชเศรษฐกิจ
ครับ
ที่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยเป็นไม้ห่วงห้ามมันยังตัดไม่ได้
อืม ยังตัด ตอนนี้มันถูกกฎหมาย
ใช่ตอนนี้เขา
ก็คือตัดขายได้เนาะ
ครับผม ตัดขายได้ละตอนนี้ผมก็ปลูกที
ครับ
จะเดินเข้าไปดูไหมมันก็ไกลนะเดินนะ
อืม ครับผม
ตอนนี้ผมใช้น้ำบ่อ
อืม
มันลดระบบสายยาง
แต่มัน มันไม่ อือ คือเขาไม่ต้องการน้ำมากมั้งครับ หรือยังไง?
คือตรงนี้หน้าฝนมันผมก็ไม่ค่อยมีความรู้เท่าไหร่นะแต่ว่าผมคิดไว้ว่าไม้นั้นเป็นไม้ป่า
ครับ
ไม้ป่าเสร็จปุ๊บเนี่ยถ้าเกิดว่ารากมันติดดินแล้วน่ะเราก็ไม่จำเป็นต้องรดน้ำทุกวัน
ครับผม
ก็อาทิตย์หนึ่งรดครั้งหนึ่งถ้าฝนไม่ตกนะ
ครับ
ถ้าฝนตกแล้วก็ไม่ต้องรด
ครับ
ตัวนี้สักทองหมดเลย
อืม ไม้สักทองทั้งนั้นเลย
สักทองเลย นี่นะสักทองหมดเลยแล้วมันก็จะมีฝั่งนู้นเองนะ <laughs> นั่นเองนะครับ
ครับผม เยอะเนาะ
เยอะนะตรงนี้ก็สามารถที่จะเป็นออกซิเจนให้ให้กับประเทศของเราอ่ะได้อีกได้อีกเยอะหมด
ครับผม ฟอกอากาศเนาะ เป็นอ่า
ใช่ครับ
ฟอกอากาศหายใจได้เต็มปอด
ใช่ ใช่ครับผม
นะครับผม
ตอนนี้ก็เยอะอยู่นะ <laughs> ไกลอยู่นะ <laughs> เออ
ครับ โอเค งั้น งั้น เนาะ
ไปดูไอ้ด้านฟาร์มนกไหม
กลับ ครับผม โอเค อันนี้นก
อันนี้นกอ่าแก้ว sun conure sun conure ตัวนี้จะเชื่องแล้วก็เล่นกับคนได้ดี
อ๋อ ครับ
ครับผมตอนนี้ผมก็เลยเริ่มเอามาเลี้ยงคือจะทำเป็นเพาะพันธุ์ขายด้วยอ่ะ
ซื้อมาตัวเท่าไรครับ?
ตัวนี้คู่หนึ่งก็เป็นพ่อแม่มันคู่หนึ่งก็อยู่ที่ประมาณหมื่นห้าหมื่นห้าถึงสองหมื่นแล้วแต่สีมัน
อืม ครับ
ครับแต่ของผมซื้อมาหมื่นห้า
เขาเรียกนกแก้วอะไรนะ?
นกแก้ว sun conure ครับ
อ๋อ
sun conure
ต่างประเทศเนาะ
ใช่ครับสายต่างประเทศ
นำเข้า
แต่ตัวนี้ผมมีใบถูกกฎหมายหมดนะ
อ๋อ ครับ
มีนะไซเต็สมีถูกกฎหมายแล้วตัวนี้ก็เป็นอันนี้ African Grey
อืม
จะเป็นนกแก้วที่มันเข้ารังแล้ว
ผม ตอนแรกผมขับรถผ่าน ผมนึกว่าเป็นที่ให้ลูกค้านั่งทาน
เมื่อก่อนใช่เมื่อก่อนจะทำให้ลูกค้านั่งอะแต่ทีนี้ว่าเราเราเราเกิดไอเดียว่าเออเราเราชอบนก
<chuckles> ครับ ครับ
เราก็จะทำนกให้ลูกค้าดู
ครับ
ดูด้วยเป็นฟาร์มนกแล้วก็เราผลิตขายในประเทศด้วย
อ๋อ ครับผม
ตัวนี้คือ
ครับ
ตัวนี้นกแก้ว African Grey จะเป็นนกที่เอ่อ ฉลาดที่สุดในโลก แล้วก็เป็นนกที่พูดเก่งที่สุดในโลกมันจะตัวสีเทาแต่หางแดงแต่ตัวนี้มันมันเข้าไปรังแล้ว
อ๋อ อ๋อครับ ครับ
มันมันผู้กับผู้เมีย
ครับ เราจะ
พ่อแม่พันธุ์
อ่า เราจะไม่รบกวนเขา
เออแต่ถ้าเกิดแอบแอบดูน่าจะดู หรือว่านี่นี่ก็เข้ารังพวกนี้ถ้าเกิดเจอคนมันก็จะมุดเข้ารังไป
อ๋อ เหรอครับ
แต่แต่ก็จะมีให้ให้ให้ดูอยู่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 ที่ร้านว่ามันเป็นแบบไหน African Grey
อ๋อ ครับผม
อันนี้ก็เป็นสะพานที่ทำขึ้นมา
อันนี้ก็คือจุด จุดชมวิวเนาะ
ตรงนี้จะก็จะทำนาดำนะ
อ๋อ
เป็นไรเบอรี่
อ๋อ ครับผม
เป็นข้าวไรเบอรี่
ครับ
แต่ตอนนี้กำลังตกกล้าอยู่นู่น
ครับ
กล้าอยู่ตรงนู้นข้าวไรเบอรี่พื้นที่ตรงนี้ก็ถ้าเกิดต้นไม้มันขึ้นมาหรือว่าข้าวมันสูงขึ้นมันก็จะสวย
ครับ
บรรยากาศก็จะดี
หายใจได้เต็มปอดครับ
ใช่ครับตอนนี้ก็เหม็นขี้วัวหน่อยนะเพราะวัวมันล่ามตรงนี้
<chuckles>
ตอนนี้ก็นั่งเช็คอิน
อา ครับ
สบายๆแต่อากาศมันก็ค่อนข้างจะร้อนหน่อยหน้าหนาวคงจะดี
ครับ
ถ้าเกิดหน้าหนาวก็จะปลูกทานตะวัน
อืม
ไม่งั้นก็ปอเทือง
ครับผม บรรยากาศโดยรอบดีมากเลยนะครับ หายใจได้เต็มปอดครับ เดี๋ยวเราเข้าไปที่ร้านกันนะครับ
ที่มันเข้าไปในรัง
อ๋อ พันธุ์อะไร เขาเรียกนกอะไรนะครับ
อันนี้ อันนี้ นกแก้ว African Grey
อ๋อ
African Grey
อะ อันนี้ราคาซื้อมาเท่าไร
ตัวนี้ลูกป้อนอยู่ที่หมื่นห้าหมื่นห้าลูกป้อนที่ไม่มีขนนะนะ
ป๊าด <chuckles> ครับ
ไข่ใบหนึ่งก็ประมาณอ่าหมื่นหนึ่งหมื่น
อืม
ไข่มันนะหมื่นบาท
ครับ
ตัวนี้ถูกกฎหมาย
ทางร้านมีเมนูอะไรบ้างครับ
ตอนนี้ก็มีข้าวหน้าเป็ด
อ๋อ ข้าวหน้าเป็ด
เออร้านเราจะเน้นเป็ดอย่างเดียว
อ๋อ เน้นเป็ด
ส่วนมากเน้นเป็ด
อ๋อครับผม
ก็จะมีข้าวหน้าเป็ดบะหมี่เป็ดบะหมี่หยกเป็ดอะไรเงี้ยก๋วยเตี๋ยวเป็ด
อืม ครับ
มีข้าวหมูแดงเออบะหมี่หมูแดงอะไรเงี้ยก๋วยเตี๋ยวหมูอะไรเงี้ย
อืม ครับ
อยู่ส่วนมากก็จะเป็นเน้นเป็ดเพราะว่าเป็ดของเรานี่เราคัดมาจากอ่าเขาเรียกอะไรบริษัทอะเราสั่งจากบริษัทใหญ่
ครับ
บริษัทใหญ่คือว่ามันเป็นบริษัทมหาชน
ครับ
บริษัทนะนะครับเราก็เป็ดคุณภาพที่ว่าเขาใช้อยู่กับโรงแรมระดับห้าดาว
อ๋อครับ
เราเอามาใช้ที่นี่
ครับ
เรามาใช้อยู่ที่นี่คือว่าเราต้องการที่จะให้คนพื้นที่แถวเนี้ยได้กินของที่มัน อร่อย
อร่อย
อย่างนั้นนะ
มีคุณภาพ
ครับผมมีคุณภาพ
แล้วราคาล่ะครับ
ราคาก็ไม่แพงนะราคา
อ๋อ
ข้าวหน้าเป็ดจานหนึ่งก็สี่สิบห้าบาทแต่ถ้าเกิดว่า
อ๋อ ก็ไม่แพงนะก็ถือไม่แพง
ครับผมถ้าเกิด สั่งใส่กล่องอ่าส่งตามต่างอำเภอเนี่ย
อ๋อ
เราก็จะขายห้าสิบบาทเราก็ทำพิเศษให้ห้าสิบบาท
อ๋อ ครับ คือคือมีมีรับรับสั่งทำข้าวกล่องด้วยเหรอครับหรือไงอ๋อ
มีครับผมรับสั่งทำข้าวกล่องทุกทุกเทศกาล
อ๋อครับ
ทุก ทุกงานอ่ะเนี่ย
ครับผม
ทุกงานรับทำข้าวกล่องก็เราก็จะมีหมูแดงมีเป็ดย่างเนี่ยเป็ดย่างเป็นตัวเราก็ขาย
อืม
เออครึ่งตัวเราก็ขาย
ครับ
ตัวหนึ่งก็สี่ร้อยหกสิบบาทเป็นเป็ดที่ไซส์ใหญ่ไซส์ L
อื มครับ
นะฮะ เราก็จะใช้ไซส์ L เพื่อจะให้ลูกค้าได้ได้ตัวใหญ่ๆ
แล้วลูกค้ามาต้องมีการโทรจองก่อนไหม หรือว่ามาก็คือสามารถสั่งรับประทานได้เลย
ไม่ต้องครับก็สั่งรับประทานได้เลยครับ
อ๋อ
แต่ก่อนที่จะเป็นโควิดเนี่ยคือทางร้านนี่จะจะไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยทันอ่ะคือว่าลูกค้ามาไม่ค่อยทันอ่ะ
อ๋อ อ๋อ ครับ
คือมันก็จะหมดไวก็ต้องโทรสั่งจองแต่ทีนี้
อ๋อ ครับ
ตอนนี้โควิดมาตอนไหนก็ได้กินนะครับ
ครับ
มาตอนไหนก็ได้กินลูกค้าก็เข้าเข้าช่วงประมาณสักสิบเอ็ดโมงเที่ยง
อืม อืม
บ่ายโมงอยู่ประมาณเนี้ยถ้าเช้าก็ยังไม่มีคนมา
แล้วก่อนหน้านี้คือได้ทำขายที่ไหนอะไรยังไงไหมครับ ถึงได้มาตรง
ผมอยู่บางบัวทองมาเนี่ยวันนี้ผมอยู่บางบัวทองมาสิบสิบสองปี
อ๋อ
ผมก็ไปออกรายการทีวี
ครับ อันนี้การันตีได้เนาะว่าทางร้านอร่อย
ครับผม ครับผม
จริง
เปิดมาสิบสองสิบสามปีละ
อ๋อครับ
ในจุดนี้ทุเรียนก็มีนะครับหน้าร้านก็มีทุเรียนนะครับ
อ๋อ นี่หน้าร้านก็มีปลูกทุเรียน
ปลูกทุเรียนไว้ไว้ลูกค้ากิน
ครับ
อีกหกปี
แล้วทางร้านเปิดยังไงครับ วันที่เปิดวันหยุดอะไรอย่างเงี้ย
คือเปิดทุกวันหยุดวันจันทร์
เปิดทุกวันหยุดวันจันทร์
ครับผม
เอ๊ะแต่
หยุดทุกวันจันทร์ <laughs> แปลกไหม
อ๋อแสดงว่าข้อมูลนั้นไม่ได้แก้ไขผมเข้าไปดูแอบเข้าไปส่องในเพจเห็นว่าหยุด
ยัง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 ไม่ได้แก้ไข
วัน หยุดวันเสาร์หรือวันอะไรสักอย่างหรือว่า
เออ หยุดวันอาทิตย์
อ๋อหยุดวันอาทิตย์ครับผม
หยุดวันอาทิตย์แต่ทีเนี้ยคือเรามองว่าเวลาเราจะไปทำธุระราชการเนี่ย
ครับ
เราก็ต้องได้ปิดร้านอีกฝั่งหนึ่ง
อ๋อก็เลย
ต้องได้ปิด
ก็เลยมาลงที่วันจันทร์เนาะ
ครับผมก็เลยมาลงที่วันจันทร์
อืม ครับผม
แล้วเราก็มีกาแฟสดขายด้วยนะครับ
มีกาแฟสดขายด้วย
ครับผมกาแฟ
ครับ
กาแฟสดสูตรของเราเองทำเอง
อ๋อครับผม
แต่ตอนนี้ก็เริ่มครึ้มๆเย็นๆหน่อย
ครับแล้ว มีมีมีช่วงช่วงไหนครับที่ที่ที่ขายดีอะไรอย่างนี้ที่ว่าลูกค้ามากันเยอะๆหรือว่ามาเรื่อยๆหรือยังไง
ประมาณ ประ ประมาณเที่ยงครับส่วนมากเที่ยง
ประมาณเที่ยงแล้วกลุ่มลูกค้าหลักๆเนี่ย
ลูกค้าหลักๆก็ถ้าเกิดวันธรรมดาก็จะเป็นข้าราชการ
อ๋อข้าราชการเนาะ
ข้าราชการอบต
อ่า
เทศบาลอำเภออย่างเงี้ยอย่าง อ่าโรงพยาบาลไอ้รัตนะ
ครับ
อ่าสภรัตนะอย่างเงี้ย
ที่ทำงานผมเขาชวนกันมาอยู่ตัว <laughs> ครับที่อบตตึง
ครับ <laughs> ครับผม ก็ ครับผมส่วนมากก็จะจะเป็นหน่วยราชการ
ครับผม
เออส่วนน้อยที่ว่าเป็นอ่าคนทั่วไป
ครับ
ราชการมากกว่าแต่ถ้าเกิดเป็นเสาร์อาทิตย์เนี่ยเสาร์อาทิตย์ก็ส่วนมากก็ จะเป็นอ่านักท่องเที่ยว
อ๋อครับ
นักท่องเที่ยวที่แบบว่าต่างอำเภอต่างจังหวัดอย่างเงี้ยคือจังหวัดใกล้เคียงอย่างอ่าอุบลศรีสะเกษ
นักท่องเที่ยว อ๋อ ครับ
บุรีรัมย์อย่างเงี้ยครับ
ครับผม
เออแล้วก็ได้ทัวร์จังหวัดอย่างเงี้ย ก็ก็จะมากัน
ครับ
แต่ช่วงนี้ ก็คงไม่มาหรอกครับ <laughs> เออโควิดครับ
<laughs> ครับผม
เออช่วงนี้โควิดก็คงไม่ได้มาก็
เอ่อถามตอนนิดนึงแล้วโควิดเนี่ยมันกระทบกับเราไหมครับกระทบเยอะไหมหรือว่าไม่กระทบเลยหรือยังไง
ลำบาก เยอะครับเยอะเยอะ
อ๋อเยอะ
เยอะ เยอะจากยอดขายก็ ลดลงมา
ลดลงไหมครับลด
ลดลงมาเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
อ๋ออ๋อเหรอครับ
เกินครึ่งเลยนะ
อ๋อครับ
เกินครึ่งเลยเพราะว่าทางเรามองว่า มัน ลูกค้าที่เป็นนักท่องเที่ยวเขาไม่มา
อ๋อครับ
เขาไม่มา
เพราะว่าการจะเดินออกจากออกต่างพื้นที่เนี่ยมันจะมีข้อจำกัดเนาะว่าเออคุณต้องกักตัวคุณต้องอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ใช่ใช่คือเขาก็กลัวเราก็กลัว
ครับผมต่างคนต่างกลัว
เออ ต่างคนต่างกลัวเขาก็กลัวเราก็กลัวแต่เราก็ป้องกันให้ดีที่สุดเราก็มีเจลให้
<laughs> ครับผม อ๋อ ครับผม
ล้างมือแล้วก็สวมหน้ากาก
อ๋อ ครับ
ตลอดเออ
โอเคยังไงวันนี้ก็เอ่อช่องเกษตรนภัส Channel ก็ขอขอบคุณทางร้านด้วยนะครับที่อำนวยความสะดวกเอ่อให้นำเสนอเนาะ อ่าสำหรับอ่า ร้านอาหารกึ่งการเกษตรเนาะ
ครับผมครับ
ครับผมก็ยังไงก็ขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ